สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ยอมรับมาเถอะว่าคุณคือคนที่มั่งคั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่ special นิดนึง เพราะว่าอาจจะมี energy ของบางพลังงานละกัน <laughs> energy ของบางพลังงาน สรุปจะพูดไทยหรือพูดภาษาอังกฤษ มีบาง energy ที่เหมือนแบบ เหมือนอาจจะยังไม่ได้ยอมรับพลังงานนี้โดยเต็มร้อยนะคะ อาจจะด้วยความกลัวหรือความกังวลบางอย่าง หรือพลังงานบางอย่างที่แบบเหมือนปิดกั้นตัวคุณอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไพ่อ่านกันนะคะ จะเริ่มด้วย เช็คลัคนาราศีเลขที่เกี่ยวข้องแล้วก็วันที่เกี่ยวข้องนะคะ ใบแรกค่ะ ราศีพิจิกเลข8 ใบที่2 ราศีมีน 12 วันพุธเลข4 แล้วก็วันเสาร์เลข7 แล้วก็เลข5ค่ะ แล้วก็เลข2ค่ะ แล้วก็ว้า Time of Life ออกอีกแล้ว ทุกคนคือออกทุกคลิปจริง 3 คลิปติดแล้วนะที่ Time of Life ออกอ่ะ เดี๋ยวค่อยอ่านทีเดียว แล้วก็เลข8แล้วก็ราศีสิงห์เลข5แล้วก็ วันจันทร์เลข2นะคะ Time of Life ใต้สำรับแถมเลข7 You reflect the world the world reflect you คุณสะท้อนสิ่งใดให้กับโลกใบนี้ โลกใบนี้ก็จะสะท้อนกลับมาที่ตัวคุณ เหมือนแบบเรากระทำสิ่งใด เราเป็นพลังงานแบบใด เราก็จะเจอแบบนั้น เราเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรอะเราเป็นคนที่มอบรอยยิ้มหรือมอบความรักให้กับคนอื่นอะคนอื่นก็จะมอบให้เราเหมือนกัน หรือเราเป็นความรัก เป็นคนที่แบบรักตัวเองเต็มร้อยอะไรเงี้ย เราก็จะได้รับความรักโดยที่เราไม่ต้องร้องขอจากผู้ใดเลยนะคะ เพราะพลังงานเหล่านี้มันเชื่อมถึงกัน มันสื่อถึงกัน ทุกๆคนบนโลกใบนี้มีพลังงานเดียวกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าพลังงานเดียวกัน คือเวลาที่เราแบบ ถ้าสมมุติเราแบบ ไปโกรธใคร ด่าใคร หรือโมโหใคร หรือสร้างวาระเพิ่ม หรืออะไรแบบเนี้ย สิ่งเหล่านั้นก็จะสะท้อนกลับมาที่ตัวเรา ไม่กับคนใดก็คนหนึ่ง อย่างเช่น สมมุติว่า แบบเราเคยแบบด่าคนคนนี้ไว้ใช่ไหม เราอาจจะไม่ได้เจอกับคนคนนี้โดยตรง แต่เราจะไปเจอคนใหม่ คนใหม่อาจจะมากระทำกลับกับเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแบบไปสืบเสาะเลยว่าแบบ เฮ้ย ทำไมเราต้องมาเจอแบบนี้ด้วย อะ ก็ลองย้อนกลับไปดูว่าเฮ้ยเราเคยเหมือนเราเคยทำเหตุการณ์แบบเนี้ยกับคนอื่นไว้นี่นาเราเคยคิดไม่ดีอะแค่ความคิดก็เป็นเหมือนกัน แค่ความคิดการพูดคิดพูดทำเนี่ยเหมือนแบบโลกกำลังจะบอกเราหรือไพ่เนี่ยกำลังจะบอกว่าให้คิดพูดทำใหม่อะไรที่เป็นที่มันก่อให้เกิดภาระเราตามหลังอะก่อให้ทำให้เราเดือดร้อนตามหลังอะค่ะเราจะเลี่ยงมันนะคะประมาณนี้ทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจไหมอุ๊ย เฟิร์สพยายามจะแบบอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายที่สุดในภาษาของเฟิร์ส แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นคำพูดที่งงหรือเปล่านะคะ อ่ะเรามาเริ่มเช็คพลังงานคนมั่งคั่งในวันนี้กันดีกว่า เชื่อเลยว่าพลังงานทุกคนเนี่ยมีความมั่งคั่งอยู่แล้วนะคะอยู่ที่ว่าข้างในจะยอมรับได้เต็ม 100% หรือยังนะคะอ่ะเรามาดูกันขอวันนี้ใช้เป็นไพ่เจ้แสงเดือนนะคะ เจ้งดงามมากนะ เนาะดูสิ มีดอกไม้ด้วย ชื่อนี้เฟิร์สตั้งเองเลยนะทุกคนตอนแรกตั้งเป็นชื่อแบบตั้งเป็นชื่อภาษาปากีสแต่ว่าลองเปิดไพ่ดูอะยังไม่โอเคแต่อยู่ดีๆมันก็แวบขึ้นมาแบบแสงเดือนอะไรเงี้ย เป็นชื่อไทยไทยใช่ปะ สรุปชอบสรุปไพ่ชอบนะคะ เราก็เลยเอาชื่อนี้ งดงามมาก โอเค หยุดเมาก่อนมาเช็คพลังงานกัน Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะขอเช็คพลังงานหน่อยนะคะ ใบแรกค่ะว้าวเห็นปะ ใบแรกก็มาคิงเหรียญเลยทุกคนราชาเหรียญอะทุกคนคิดดูไพ่เหรียญเนี่ยคือเลี่ยงไม่ได้ถึงความมั่งคั่งความมั่นคงความหนักแน่นความเก่งนะคะแล้วก็ความสมดุลด้วยเขาเรียกอะไรความสมดุลของพลังงานมีความหนักแน่นไม่ว่าจะเป็นจิตใจข้างในหรือภายนอกอะก่อนที่จะแบบภายนอกมันจะมั่นคงอะมันเริ่มจากจิตใจทั้งนั้นแหละหลายๆคนคิดว่าคุณมีแบบพลังจิตที่เข้มแข็งมีพลังจิตที่แข็งแกร่งนะหรือถ้าแบบตอนนี้ เขาเรียกอะไรจิตเรายังมีความอ่อนแอหรืออ่อนไหวกับอะไรง่ายๆมันสามารถฝึกได้นะคะเราจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นยังไงก็คือเหมือนเป็นการรื้อเป็นการลอกสิ่งเก่าอะ ลอกนิสัยเก่าๆของเราออกไปอะมันอาจจะไม่เขาเรียกอะไรอะมันอาจจะไม่ชินเนาะในช่วงแรกอย่างเช่นเราเคยเป็นคนแบบเนี้ยแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยแบบนี้มันดีแล้วแต่พอมาคิดดูเฮ้ยแบบเนี้ยมันทำให้เราเกิดปัญหาหลายรอบแล้วอะแล้วเราอยากจะเปลี่ยนอะเหมือนแบบใจอยากจะเปลี่ยนแต่แบบเหมือนจิตไปคนละทางอะนั่นแหละค่ะจะต้องฝึกจะต้องแบบอดทนกับสิ่งนี้แล้วก็ให้มันเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ อดทนให้เขาเรียกอะไรทำสิ่งที่มันไม่คุ้นชินอะกับตัวเรามันเป็นการรื้อเป็นการขุดปมขุดเขาเรียกอะไรขุดนิสัยเดิมๆที่แบบมันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเราแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะกลับมาที่ energy ของ King เหรียญเนาะเป็น energy ที่แบบเป็นคนที่เก่งมากเป็นคน ค่อนข้างที่จะแบบเป๊ะอ่ะ เป็น perfectionist ก็ได้ แล้วก็มีความเป๊ะ มีความแบบใจดี ใจใหญ่ ใจบุญ ใจปล้ำ ทุกๆใจมารวมกันตรงนี้นะคะ บางทีอาจจะรู้สึกว่า หลายๆครั้งคุณอาจจะเคยโดนเอาเปรียบ เคยมีประสบการณ์เรื่องของการเงินมากันแบบหลากหลาย โดนโกงบ้างอะไรบ้าง เฟิร์สคิดว่าต้องเคยเนาะ จากประสบการณ์ที่ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นคิงเหรียญน่ะ จะต้องเจอเหตุการณ์หลายอย่างมากๆ ก่อนจะได้เป็นคิงอ่ะ ก็ต้องแบบล้มลุกคลุกคลานกันมาเท่าไหร่นะคะ วันนี้อ่ะหนักแน่นได้ก็คือแบบเก่งมากๆ สุดยอดมากๆนะคะ ว้าว The Lover Energy ของความรักหรืออย่างไร ขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะทุกคน คอแห้งมาก พลังงานในช่วงนี้หรอ เป็นพลังงาน in love หรอ ถ้าไม่ได้ in love กับคนอื่นก็อาจจะเป็นฟีลที่แบบฉัน in love กับตัวเอง ฉันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เข้าใจตัวเองมากขึ้น มีความสมดุล มีความกลมเกลียวกับตนเองมากขึ้น เหมือนแบบบางทีอะตัวเราเองใช่ไหม จะชอบทะเลาะกับตัวเอง จะชอบเถียงกับตัวเอง ความคิดในหัวมันจะมีแบบ ตัวขาวตัวดำตีกันไปตีกันมาอะไรเงี้ย ในตัวเรา เราจะมีทั้งด้านมืดและสว่าง ทุกคนรู้อยู่แล้ว มีขาวกับดำใช่ไหม มันมีความตีกันเอง บางทีก็จะไปอย่างนี้ อีกคนนึงก็ เอ้ย อีกตัวนึงก็จะไปอย่างนี้ ตีกันไปตีกันมา แต่แบบเฟิร์นรู้สึกว่าตอนเนี้ย มันมีความกลมกลืนมากขึ้น ตัวคุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะ หรือถ้าไม่ใช่ตนเองก็จะเป็นแบบ กับคนรักหรือกับคนที่คุยอยู่กำลังดิวอยู่ในตอนเนี้ย มันมีความดึงดูดต่อกัน มีความแบบโรแมนติกอะไรใดๆก็ได้ หมับเข้าให้ 8ถ้วย ว้าว มันเป็นเรื่องบาง มันเป็นเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ออกมา มันเหมือนมันตัดใจยากเหมือนกันนะ เรื่องเนี้ย เฟิร์นไม่รู้ว่าเรื่องอะไร อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักก็ได้ อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันเลือกยากเหลือเกิน มันก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบเนี้ย แต่ว่ามันจะต้องตัดสินใจแบบเนี้ย มันจะต้อง move ออกจากสิ่งเนี้ย ย้ายออกจากสิ่งเนี้ย ออกมาจากสิ่งนี้ให้ได้ เพื่อที่จะให้สิ่งต่างๆ หรือ สถานการณ์ภายนอกอะ มันขับเคลื่อนต่อไปได้ เพราะตอนนั้นอะ ตอนที่คุณได้เดินออกจากบางสิ่งบางอย่างอะ เขาเรียกอะไรอะ ความรู้สึกคุณก็อาจจะไม่ได้แบบว่าดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีเหตุจำเป็นอะ คุณอาจจะแบบตกลงกับตัวเอง หรือว่าตกลงกับครูรุของคุณ หรืออะไรใดๆก็ตามเนาะ ทำให้แบบจะต้องตัดสินใจในเรื่องนั้น แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนกันต่อว่ามันเป็นยังไงต่อบ้าง แต่ว่าดูจากหน้าไพ่ใบนี้เนาะ 8ถ้วย ถ้าเมื่อกี้เฟิร์สพูดงงเดี๋ยวเฟิร์สจะอธิบายใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการเดินออกจากบางสิ่งบางอย่างที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไปต่อมันไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักก็คือแบบถึงแม้ว่าจะยังรู้สึกอยู่อะยังไม่อยากออกมาจาก ในอดีตใน part ความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตแล้วแต่มันจะต้องออกเพื่อบางสิ่งบางอย่าง ให้มันก้าวต่อไปให้มันไปข้างหน้าไอ้การออกมาครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะเฟิร์สพูดเลยว่ามันจะเป็นการที่แบบเหมือนคุณ เขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นอ่ะเปิดเพิ่มดีกว่าเนาะ เอ้ยพูดต่อดีกว่าเดี๋ยวทุกคนจะงงเหมือนแบบเป็นการที่แบบละทิ้งสิ่งเก่าเพื่อมาเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยเหมือนไพ่ Death and Rebirth ก็ได้ถ้าเปรียบเทียบอะถ้าเกิดว่าเอาไพ่แบบไพ่ใบนั้นมาแบบประกบด้วยอะมันจะเข้ากันมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย คนเอาใหม่นะ ว้าว Devil จะว้าวทำไม เมื่อกี้ตกลงทุกคนรู้ป่าวว่าเมื่อกี้ไปคิดว่าไพ่ Death เลยว้าวนะคะเป็นไพ่ Devil คิดว่าน่าจะแบบเหมือนมันมีการออกมาหลุดจากบางสิ่งที่แบบยึดอยู่อ่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบเหมือนยึดหรือว่าไปติดกับพลังงานบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะเหมือนแบบ มันมีการยึดกับบางสิ่งบางอย่างหรือไพ่ใบนี้มันเรื่องของแบบกิเลสหรืออัตตาตัวตนก็ได้นะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกิเลสก็ได้มันแบบมันอยู่พวกเดียวกันแหละเนาะอะไรที่แบบเป็นเทาๆมืดๆ devil devil อะไรเงี้ยเหมือนคุณเพิ่งหลุดออกจากตรงนี้ได้อะหรืออาจจะอิงไปที่แบบรักสามเศร้าก็ได้นะในบางพลังงานเหมือนคุณได้แบบปลดล็อกอะหรือคุณกำลังจะปลดล็อกก็ได้คือมันอ่านได้แบบกว้างมากๆอ่านได้แบบหลายความหมายมากๆแต่ว่าเฟิร์สจะค่อยๆอธิบายให้มันแตกแบบขยายให้หลายๆหลายๆข้อความเพราะว่าเฟิร์สคิดว่ามันน่าจะมีพลังงานตรงนี้มันสามารถถ้าเราแบบเรายังติดอยู่อะเวลาเราปลดล็อกได้ทีหนึ่งอะ แล้วมันจะมีการแบบอัพระดับหรืออัปเกรดอะอัปเกรดสิ่งต่างๆหรือว่าสมมุติเราปลดล็อกสิ่งเนี้ยเกิดขึ้น get ไหมเราปลดถ้าสมมติเรารอสิ่งนี้เราอยู่อะเรารอสิ่งนี้อยู่ทำไมมันติดเนาะทำไมมันไปไม่ได้สักทีอะเพราะเราติดอะไรอยู่ เรายังไม่ได้ปลดล็อกสิ่งเนี้ยพอเราปลดล็อกสิ่งนี้ปุ๊บเราแก้ไขเราเคลียร์สิ่งนี้ได้ปุ๊บอ่ะ สิ่งที่เรารออยู่สิ่งที่เราปรารถนามันเปิดออกเพราะฉะนั้นนะคะเฟิร์สก็ต้องพูดหลายๆหลายๆแบบเนาะก็คือหนึ่งเลยอาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าด้วยที่คุณแบบฉันแบบตัดสินใจแล้วที่จะเดินออกมาถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกอยู่ก็ตามอะแต่คุณเลือกในทางที่ดีให้กับตนเองอะ นะคะอันนี้กรณีหนึ่งอีกกรณีนึงก็จะเป็นเรื่องของแบบอัตตาตัวตนที่แบบหรือว่าการยึดติดการยึดถือยึดมั่นที่เราแบบเคยยึดว่าเฮ้ยเราอันนี้เป็นของเราอันนี้เป็นของฉันหรือว่ายึดอะไรก็ตามลองสำรวจดูก็ได้ว่าอะไรอะไรก็ตามที่ทำให้เราเป็นทุกข์ก็แสดงว่าเรายึดอยู่ว่าสิ่งนั้นเป็นของเราสิ่งนั้นเป็นของฉันนะคะ แต่ว่าไหร่ที่เราปล่อยได้เราไม่ยึดเรากล้าวางเราแบบวางใจเป็นมันจะไม่ทุกข์มันจะไม่หนักมันจะไม่แบกเลยนะคะ อ่ะต่อ สามถ้วยยังไง Energy ยังไง Devil สามถ้วยทุกคนดูปะชัดไหม อาจจะมีเรื่องของ Third Party เนาะหลายๆพลังงานละกันเฟิร์สคิดว่าที่เข้ามาฟังอาจจะประมาณ 40-50% ก็ได้ที่เหมือนแบบเคยเจอเรื่องนี้หรือกำลังเจอเรื่องนี้อยู่นะคะแต่บางคนก็ไม่ได้เจอนะอาจจะเป็นเรื่องอื่น ถ้ามองจากพลังงานเหรอ เนี่ยมันชัดมากเลยอะที่ค่อนๆไปทางนั้นนะเนาะ ต่อนะ Hierophant อุ้ยเหมือนรู้สึกว่าเหมือนฟ้าเปิดอะฟ้าเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเหมือนเคลียร์ทางให้กับคุณอะตอนแรกคุณอาจจะติดกรรมไม่ใช่ติดกรรมติดบ่วงอะไรสักอย่างอยู่ก็ได้อะแต่มันหลุดออกแล้วอะถ้าสมมติว่าเหมือนมีช่วงไหนที่สถานการณ์ชีวิตของคุณอะมันติดขัดแม้จะเล็กหรือว่าจะมากก็ตามเล็กเล็กหรือน้อยหรือใหญ่ก็ตามอะค่ะก็เนี่ยเหมือนแบบอะไรอะไรมันกำลังเคลียร์อะไรอะไรมันกำลังโล่งนะคะไพ่ Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของแบบพรที่คุณกำลังจะได้รับแล้วก็เรื่องของ พลังงาน Divine นะคะ Divine Support Divine เกื้อหนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Support เกื้อหนุนคุณนะคะในช่วงนี้ให้คุณได้หลุดออกจากแบบอะไรที่แบบมันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตแม้กระทั่งผู้คนก็ตามผู้คนที่แบบเฮ้ย ไม่โอเคคุณรู้สึกไม่โอเคมันน่าจะหลุดตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยกรรมก็ได้ Devil เนี่ยเป็นไพ่คามาก็ได้เหมือนคุณกำลังจะหลุดจากแบบบ่วงกรรมเก่าอะไรเงี้ยค่ะ สามไม้เท้า ยิ่งเปิดฉันยิ่งงงนะเจ้ <laughs> แต่เพื่อขอเปิดให้ครบเลยแล้วกันเนาะ มันต้องดูดีมันต้องดูทีเดียวถ้าไพ่แบบเนี้ย Justice นั่นไงคามาจริงด้วย หนึ่งถ้วยค่ะเห็นไหมเลิศหลุด แล้วก็ Page of Pentacles ใต้สำรับเป็นอะไรต้องเปิด King of Cup King of Cup มานี่งงเลยโอเค ไม่เป็นไร เฟิร์นรู้สึกว่า มันเหมือนมีการรอคอยบางสิ่งบางอย่างหรือคุณกำลังเหมือนวางแผนอะที่จะ เดี๋ยวนะเหมือนตอนนี้มีหลายพลังงานที่แบบคุณไม่กลัวแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามอะเหมือนคุณมีความกล้ามากขึ้นไม่กลัวความเสี่ยงอะสมมุติมันจะต้องตัดสินใจหรือจะต้องจบกับบางสิ่งบางอย่างคุณก็กล้าที่จะจบมีเรื่องอะไรเข้ามามันมีความกล้าหาญมากขึ้นมันมีความไม่กลัว ถึงแม้ว่าแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีสิ่ง มันมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจแน่นอน เพราะว่า justice ขึ้นมาใช่ไหม justice เนี่ยมันหมายถึงแบบการคิดเพื่อไตร่ตรอง เหมือน ไม่ใช่สิ ขออภัยนะคะทุกคน เมื่อกี้ใจลอย justice เนี่ยมันคือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะกลับมาทบทวนตนเอง แล้วก็ตัดสินใจด้วยความเป็นกลางมากที่สุดและยุติธรรมมากที่สุด ไพ่ใบนี้เห็นไหมเป็น justice เป็นความเกี่ยวกับความยุติธรรม เหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณถามตัวเองว่าเหตุการณ์เนี้ยสมมติว่าเจอปัญหาอยู่นะ เหตุการณ์เนี้ยฉันควรพอได้แล้วหรือยัง ฉันเจ็บมาพอหรือยัง ฉันเจอมาเยอะแล้วหรือยังกับเรื่องเรื่องนี้ ฉันควรจะออกจากตรงนี้ไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยสิ่งเนี้ยมันอาจจะ toxic กับคุณ หรือว่ามันบั่นทอนจิตใจคุณมานานแล้ว มันทำให้คุณเครียด มันทำให้คุณแบบนู่นนี่นั่นมานานแล้ว ฉันควรจะหลุด ฉันควรจะออกจากสิ่งนี้ไหมนะคะ ไม่รู้ว่าอะไรนะทุกคน คือแบบ มันเจาะจง มันเขาเรียกอะไร มันไม่สามารถเจาะจงได้ เพราะคิดว่ามันมีหลายเหตุการณ์ แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป แต่ถ้าทุกคนเชื่อไหมว่ายังไงก็หลุดอยู่แล้ว แต่ว่าเฟิร์นอ่านไปเฉยๆ เนี่ยยังไงก็หลุดได้ แล้วหลุดได้ feeling จะเป็นยังไง คุณจะมีความสุขมากขึ้น หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะหลุดไปแล้วก็ได้ แล้วเนี่ย เป็นไพ่ปัจจุบันว่าเนี่ย ตอนนี้มันเป็น feeling ใหม่ๆ มันเป็นความรู้สึกใหม่ๆ คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันดีจัง มันมีความสุขขึ้น มันเบิกบานใจ มันอิ่มเอมใจ มันใจฟูจังเลย รู้แบบนี้ฉันทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว อะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นไปได้ ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นไพ่เรื่องของแบบ ข่าวดี ข่าวดีที่แบบทำให้คุณใจฟูก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา แล้วคุณก็รู้สึกพึงพอใจกับมันด้วยนะคะ ส่วน King of Cup หรอ King of Cup หรอ อันนี้งงนะ King of Cup น่าจะเป็นพลังงานของแบบครูบาอาจารย์ ถ้าสมมุติว่าคิดอะไรไม่ออก ก็อาจจะแบบหาคนที่แบบปรึกษาคนคนนี้เขาจะให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่น ในเรื่องของอารมณ์เนี่ย เป็นคนที่มีความ balance มาก เป็นคนที่มีความนิ่งสุขุมนุ่มลึก เขาจะเป็นคนสุขุม พูดน้อย พูดน้อยแต่แบบเป็นคนที่เก่ง เข้าใจ ดูแบบเป็น daddy อ่ะ จริงๆก็มีความเป็น daddy สองคนเลยนะคะ King เหรียญเนี่ยเป็นพลังงานคุณ แต่อันเนี้ย ไม่แน่ใจ งั้นเฟิร์สขอสับใหม่ดีกว่าเนาะ เพราะว่า มันเหมือนแบบมันเชื่อมไม่ได้อะ มันไม่เชื่อมโยงกับพวกนี้เลยอะ ขอใต้สำรับใหม่นะคะเจ้ 8 ดาว โอเค มีบางพลังงานที่แบบเหมือนติดกับดักทางความคิดอยู่ เป็นฟีลที่แบบเหมือนเราเองที่พันธนาการตนเองไว้อะ ไม่มีใครที่จะแบบมาปิดกั้นหรือมาทำให้แบบเราทุกข์ได้เลยนอกจากตัวเราเองอะ ความคิดของเราเอง บางคนกำลังติดกับดักทางความคิดอยู่ คิดวนไปวนมา เหมือนไปแบบคิดวนว่าแบบเฮ้ย มันจะเป็นอย่างนี้แน่นอน อย่างเช่นเรื่องอะไรดีอะ คนคนนี้มีอ่ะ คุณ A กับคุณ B ใช่ไหมคุณ B เดินมาด่าคุณ A อยู่ดีๆก็มาด่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วทีเนี้ยคุณ B ก็ ไปแล้วไม่ได้คิดอะไรแล้วไปมีความสุขไปสังสรรค์นู่นนี่นั่นตามปกติของเขาแต่คุณ A กลับมาคิดวกวนอยู่แบบนั้นคิดไม่จบไม่สิ้นแล้วใครที่เป็นทุกข์ใครที่พันธนาการตัวเองไว้คุณ A ถูกไหมเนี่ยแหละค่ะ เหตุการณ์มันคล้ายๆประมาณนี้หรืออีกอย่างหนึ่งถ้ายกตัวอย่างเหตุการณ์ก็คือ สมมติมีปัญหาเหมือนแบบชีวิตกำลังมีปัญหาอยู่ปัญหาแบบถาโถมหนักเลยแต่ว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะณปัจจุบันมันก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้มันก็ยังแบบไหลลื่นอยู่โอเคอยู่แต่เหมือนจะแบบเฮ้ยมันมีความกังวลไปก่อนอะประมาณเนี้ยความกังวลไปก่อนคิดไปก่อนล่วงหน้าทั้งที่เรื่องมันยังไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนจะต้องระวังความคิดแล้วก็อารมณ์ของตนเองให้ดีรู้ให้ทันทั้งความคิดและอารมณ์ของตัวเองไปเรื่อยๆมันเหมือนเป็นการฝึกจิตไปในตัวด้วยนะคะทุกคนถ้าแบบเราไม่รู้ตัวว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เราคิดฟุ้งไปไกลแล้วอะมันจะยิ่งแบบทำให้เราแบบไหลไปง่ายมากขึ้นเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ที่แบบพอคิดปุ๊บเอ้ยเรากลับมารู้ลมหายใจก็ได้กลับมาที่ลมหายใจฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆเท่าที่เราแบบไม่ต้องไปฝืนมันไม่ต้องไปเพ่งมันว่าแบบเราจะแบบ เขาเรียกอะไรเราจะหายหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่แบบ ค่อยๆรู้แบบอ่อนๆบางๆอ่ะรู้สักแต่ว่ารู้อ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกันขออภัยนะคะทุกคนโอเคแล้วเรามาดูกันว่า สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณบ้างนะคะ อุ๊ย20 นาทีแล้ววะ จริงๆอ่ะเหมือนอ่านแบบพลังงานแล้วก็แบบไหลไปเลยนะเนี่ย มีทั้งพลังงานมีทั้งแบบเหมือนไกด์ไลน์จากไพ่ด้วย อ่ะใช้เป็นไพ่สำหรับนี้ละกันขอ5ใบ 5ใบแบบสั้นๆเนาะ สั้นๆได้ใจความ ไพ่อยากบอกอะไรดีกว่าเนาะ ไพ่อยากบอกอะไรกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไพ่อยากบอกอะไรกับทุกคนที่มั่งคั่งในวันนี้บ้าง การเฉลิมฉลองThree of Cups ใบนี้เนาะน่าจะเป็นแบบการเฉลิมฉลอง กับความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับความสุข กับความแบบกับชัยชนะที่เกิดขึ้น แล้วก็ Strength นะคะเรื่องของ self love and respect ก็คือการรักและเคารพตนเองการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้เป็นอย่างดีคุณจะเขาเรียกอะไรความกังวลนั้นมันจะคลี่คลายอะตอนนี้เหมือนแบบจิตใจของคุณมีความแข็งแกร่งมากคือไอ้ที่อ่านไปก่อนหน้านี้มีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นไพ่ไกด์ไลน์เนาะเฟิร์นไม่รู้ว่าบางพลังงานแบบมันตรงหรือว่าไม่ตรงหรืออาจจะตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นพลังงานรวม แล้วก็กลับมาที่ Strength เราเดี๋ยวเฟิร์สเปิดขยายก่อน The Love ไม่ใช่ The Lovers Ten of Cups สิ เป็นไพ่ความสุขนะเนี่ย เหมือน energy อ่ะ เหมือน energy กำลัง เหมือนไพ่กำลังจะบอกว่า energy ของคุณน่ะ มันจะต้องเป็นแบบความสุขจากภายในอ่ะ ความสุขจากภายในจริงๆ สุขที่เป็นอิสระ มันจะเริ่มจากตัวคุณเองก่อนอ่ะ เราจะต้องเคลียร์ตนเองก่อนอ่ะ แล้วก็ไอ้พลังงานของความมั่งคั่งอ่ะ ทุกคนมีอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ภายนอกอะมันเหมือนดูติดขัดอะ แสดงว่าเรายังต้องติดอะไรอยู่ เราจะต้องเคลียร์จากภายใน กลับมาที่ภายในของเรา พอภายในเรามันแบบ มันเริ่มอิ่มฟูใช่ปะ มันเริ่มมั่งคั่ง มันเริ่มมั่นคง มันเริ่มอุดมสมบูรณ์อะ เดี๋ยวแบบเขาเรียกอะไรอะ โชคลาภหรือแบบเขาเรียกอะไรมันจะไหลมาเทมาเองนะคะ ชีวิตภายนอก เคยได้ยินคำว่า ภายในเราเป็นยังไง ภายนอกก็จะเป็นแบบนั้นไหม ภายในเปลี่ยน ภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม คำนี้ โอ้ย โอ้ย แล้วก็ The Hermit อะ ไพ่ฤาษีมาอีก อาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตนเองนะ ไพ่บอกว่าเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาเหมือนแบบอยู่กับตัวเอง ทำงานภายใน แล้วก็ soul searching อ่ะ เหมือนแบบตามหาบางสิ่งบางอย่าง หรือตัวคุณเองอาจจะรู้สึกอยู่แล้วก็ได้ว่าแบบช่วงเนี้ยไม่ค่อยอยากจะไปไหน อยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด ทำงานภายใน ตามหาภารกิจ เขาเรียกอะไร ตามหาจุดประสงค์ของจิตวิญญาณของตนเองนะคะ แล้วก็แบบฝึกจิตทำสมาธิด้วย อะไรทำนองนี้ ใบสุดท้าย ว้าว เห็นไหม จบสวยนะ ทุกคนขอใต้สำรับหน่อย Queen of Three of Wands ไพ่ใบนี้มันเหมือนถึง มันบ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้า ขอให้คุณเชื่อนะ ขอให้คุณเชื่อมั่น มั่นใจในทางที่คุณเลือกเดิน แล้วมันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ตัวคุณเองพลังงานคุณเองอะสามารถปรับเปลี่ยนได้อยู่แล้ว ถ้าวันนี้เรายังมีพลังงานที่ขาดแคลนอยู่อะ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้เหมือนกัน แต่ละคนก็จะมีวิธี เราจะไม่หยุดหาอยู่แล้ว เราจะไม่หยุดหาวิธีอยู่แล้ว ที่จะทำให้แบบพลังงานเราโอเค พลังงานเราอุดมสมบูรณ์ มีความมั่งคั่ง ขอให้แบบแค่เราค่อยๆเชื่อไปว่าเราเป็นคนที่โชคดี แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเป็นไปได้นะคะ เนี่ย ใบ The Star เนี่ยเป็นไพ่แห่งความหวัง เป็นไพ่ที่บ่งบอกกับเราว่าไม่มีอะไรนะในชีวิตเธอที่เป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเธอเป็นไปได้แน่นอน อย่างแรกเลยอะเราจะต้องเหมือนแบบบางทีอะมันเหมือนเป็นแค่ความกลัวกับความเชื่อที่ผิด ความเชื่อเดิมๆ ความเชื่อเก่าๆ ที่แบบเราแบบเกิดมาตั้งแต่เด็กๆอะเราแบบเขาเรียกอะไร ครอบครัวหรือแบบเขาเรียกอะไร พันธุกรรมหรือว่าครอบครัวเรามีความเชื่อแบบไหนอะมันก็จะส่งต่อผ่านรุ่นสู่รุ่นมารุ่นเราด้วยอะนะคะ อันเนี้ยเราจะต้องไปเปลี่ยนเหมือนแบบอยู่ในจิตใต้สำนึกเลยอะแต่ละคนอันนี้มันก็จะลึกลงไปอีกคิดว่าแต่หลายๆคนน่าจะเข้าใจ แต่ว่าถ้าเกิดไม่เข้าใจลอง search ใน YouTube นะ แบบในคลิปมันจะมีแบบให้ฟังเยอะมากนะคะ แล้วก็ขอให้แบบ ขอให้แบบเหมือนมีความสุขให้มากๆ แล้วก็ใบนี้เป็นไพ่ของความแบบมหัศจรรย์ทันด่วน มหัศจรรย์ทันด่วน มันอาจจะไม่คาดคิดเลยก็ได้ ในสิ่งที่แบบคุณปรารถนาในสิ่งที่คุณวาดไว้ ที่คุณฝันไว้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย